เราสอนลูกนะสอนลูกให้ทำงานแล้วลูกทุกคนไม่ต้องเกาะขาแม่เขาทำมาหากินเองได้ มาปลูกโรงแรมนี้พูดง่ายๆอ่ะไม่มีเงินธนาคารก็ไม่ให้กู้จะขายโรงแรมแล้วก็ไปปรึกษากับหลวงพ่อวัดสระแก้วเนี่ยหลวงพ่อบอกว่าเฮ้ยโยมขายทำไมพ่ออาจินบอกว่าแย่นะเงินไม่มีเลยเอาหน้าอดทนหน่อยหลวงพ่อบอกอาจินถ้าอาจินฟังหลวงพ่อนะอาจินผ่านพ้นอันที่อันตรายที่ว่า ยืมเงินไม่ได้กู้เงินก็ไม่ได้ทำยังไงถ้าดีขึ้นนะอาจินอย่าลืมนะเอาลูกฉันไปเลี้ยงต่อพ่ออาจินก็รับปากนะขอให้ดีเถอะตั้งแต่ตอนนั้นมากู้เงินเมืองนอกได้
เด็กที่มาอยู่ร่วมกันก็มาจากหลายที่หลายทิศหลายทางครับมาจากจังหวัดตากจังหวัดน่านเชียงรายพะเยาส่วนใหญ่มาจากทางเหนือ ก็พี่ปกครองน้องเนาะพี่ที่อยู่มาก่อนก็เป็นตัวอย่างให้น้องครับเขาก็เลือกตั้ง หัวหน้ารองหัวหน้าด้วยด้วย คะแนนเสียงประชามติของเขาเองเงี้ยครับแล้วก็ให้พี่ดูแลน้องน้องก็ดูแล สมานสามัคคีกันมีงานก็ให้ขอให้ช่วยกันทำนะครับ
เข้ามาทำงานของเราทำงานมีให้เงินนะไม่ใช่ให้รวยหรอกให้พอใช้พอกินขอให้สร้างชื่อให้ดีต่อไปให้เขาชมเชยว่านักเรียนที่เราเลี้ยงเนี่ยนะดีไม่ทำร้ายใครไม่โกงใครขยันหมั่นเพียรแม่ก็ภูมิใจแล้วเดี๋ยวไปเจอที่ไหนข้างนอกนะแม่จำเขาไม่ได้หรอกแต่เจอแม่ต้องเรียกแม่แล้วรุ่นที่เท่าไหร่แม่จะรู้อ๋อ รุ่นนี้เหรอเออชื่นใจแล้วฮะแค่นี้ชื่นใจภูมิใจอ่ะบางทีเจอนะแม่แม่ทำไมเรียกแม่นะเอานี้ก็รุ่นรุ่นผมสามสิบห้าครับอ๋อดีดีเราก็ภูมิใจแล้วเออความสุขเก้าสิบสามปีเนี่ยคือเรานะหนึ่งแม่ดีอย่างเดียวไม่มีโรคทานลงนอนหลับอันนี้เป็นบุญของแม่ละแล้วลูกทุกคนไม่ต้องเกาะขาแม่เขาทำมาหากินเองได้เราสอนลูกนะสอนลูกให้ทำงานไม่ใช่มาเอาตังค์กับแม่บ่อยๆไม่ได้ต้องรู้จักหาเงินแล้วอมเองเก็บเองแม่จะเล่าให้ฟังว่าคนเราเนี่ยการทำบุญเนี่ยแม่อย่างนี้ทำบุญหนูนะไม่มีน้ำนมให้กินแน่ๆแต่มีเงินให้ใช้ คนเราเนี่ยเราเข้าสังคมแล้วถ้าทำยังไงช่วยสังคมได้ยังไงช่วยเล็กๆอย่างนี้สังคมมันใหญ่เหลือเกินเราก็ได้เงินวันหนึ่งเรานับเงินเข้ามือซ้ายเราต้องออกไปมั่งแม่ไม่ใช่เงินหาง่ายๆแม่ก็หาลำบากเหมือนกันแต่ว่าพยายามเขี่ยออกมาเขาเรียกว่าไม่เหนียวไม่งกแต่ใช้ให้ถูกต้องขวาเข้าเก็บเข้านะซ้ายต้องดึงออกมั่งถ้าตามที่แม่พูดนะทุกคนจะรวยอะไรก็แล้วแต่คนเราซื่อสัตย์ขยันหมั่นเพียรแล้วจะรวยค่อยๆดีค่อยๆดีคนเราจิตใจสำคัญจิตใจต้องซื่อตรงเราทำงานต้องซื่อตรงกับการงานเราคบเพื่อนก็ต้องซื่อตรงกับเพื่อนความคดคนอะไรไม่เอาทั้งนั้นอันเนี้ยเป็นหลักการที่เริ่มต้นขึ้นคนเราทำดีไม่แพ้ทำชั่วต้องถอยหลัง